นี่นะครับ เจ้าแสนคมเนาะครับเนาะ ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าแสนคมครับ ใช่ครับ แม่พันธุ์มาเลเซียนี่ก็ได้ลูกอยู่สี่ชุดเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าใครสนใจก็ ทักมาได้โทรมาได้ครับผม ครับ ตัวเมียกำลังฟักไข่อยู่นะครับเนาะ ครับพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นลูกแสนคมนะครับเนาะ กำลังใช้นกขาวกำลังป้อนเงียอยู่นะครับเนาะ ป้อนอาหารให้ลูกครับผม ครับคู่นี้ก็ติดจองนะครับเนาะ ติดจองนะครับเพิ่นก็โอนค่ามัดจำมาให้แล้วห้าร้อย ครับคือ ลูกของเจ้าแสนคมนี่นะครับเนาะผมที่ขายอยู่คู่ละ สี่พันห้า ไม่รวมส่งนะครับเนาะ ครับถ้าผู้ใดสนใจก็โทรมาทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับเนาะ ครับก็โทรมาสอบถามทักทายได้ครับผม ยังเหลืออีกอยู่ คู่หนึ่งครับกำลังสิบอกำลังสิออกจากไข่เนาะครับเนาะ ครับเราก็มาเบิ่ง วิธี นกขาวกำลังป้อน อาหารป้อนเมียนะครับเนาะ ครับ นี่ นี่ก็กำลังสิกินเหยื่อนะครับเนาะ เพิ่นป้อนแล้วเพิ่นก็สิเปลี่ยนกันเนาะครับเนาะส่วน นกขาวของเรา ใช้นกขาวฟักเอาครับพี่น้อง คือว่าเราสิได้ เดือนหนึ่งนี่ ให้ได้สองชุดหรือสามชุดเนาะครับเนาะ ส่วนสำหรับ ตัวพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่ง ลูกชุดแรกของแสนคมเนาะครับเนาะ เป็นชุดใหญ่ครับผม กับแม่มาเล่ลอยนะครับเนาะ นี่ครับพี่น้องเป็นลูกชุดใหญ่นะครับเนาะ อายุก็บ่ทันได้ถึงเดือนหรอกครับ ครับก็ออกลายแล้วเนาะครับเนาะ มีลายมีอันนี้แหละครับ ตัวนั้นที่เป็นชุดแรกครับผมนะ อีกตัวหนึ่งปอกขาสีสี สีฟ้านะครับเนาะ ตัวนี้เป็นชุดสองครับ ชุดที่สองที่เป็นปอกขาสีเขียวครับมีชื่อมีเบอร์โทรเบิร์ดครับ ปอกขานี่เป็น ลูกเจ้าแสนคมผมที่เฮ็ดมาไว้แนวสินะครับเนาะ ครับก็หัดให้กิน อาหารเองแหละครับ ครับใครสนใจก็โทรมาสั่งจองกันได้นะครับเนาะ คือว่า ชุดอ้ายเพิ่นก็มีผลงานแล้วเจ้าแสนทองแต่ว่าพ่อเดียวกันคนละแม่ครับ อันนี้จะเป็น แม่มาเล่เนาะครับเนาะ ครับ ก็คือสิให้ ลูกคู่หลายอยู่ดอกเนาะครับเนาะแต่ว่าแม่พันธุ์นี่เพิ่นสิเรียกขึ้นเพิ่นก็คู่เลยเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ชุด ที่สี่เนาะครับเนาะ อยู่ กับแสนคมหมดครับเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะครับเนาะ กำลังฟักไข่อยู่ครับชุดนั้นบ่ทันได้ออก ครับอันนี้สิเป็นแสนคมเนาะครับเนาะเจ้าแสนคมครับผม เจ้าแสนคมเนาะครับเนาะ <coughs> นกตัวนี้อายุหลายแล้วครับ ผมซื้อมาก็ได้สามปีแล้วครับ เฉลยก็ได้ร้อยกว่าตัวเนาะครับเนาะ เพราะว่าบ่ค่อยได้เอาออกไปต่อครับ เอาเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์ครับผม คือเพิ่นให้ลูกออกมานี่ผ่านเนาะครับเนาะ อายุสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนก็เอาไปต่อได้สบายครับผม นี่ครับผมก็สิพามาเบิ่ง นี่ครับ อันนี้จะเป็นแม่มาเลเนาะครับเนาะ ตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ก็มีอยู่ไข่อยู่สองหน่วยครับผม เป็นห่วงครับ ไปออกไปครับลูก นี่นี่นะครับเนาะก็บ่เกินอีกสามสี่มื้อก็บ่แล้วครับ ครับแสนคมเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเจ้ามณีแดงเนาะครับเนาะ เจ้ามณีแดงคือ ผมซื้อมาใหม่ครับ ผมก็ได้ขายสุดสาคร ไปนะครับเนาะ ครับได้ย้ายขายสุดสาครไปในราคา สองหมื่นสองพันบาทครับผม ลงไป จังหวัดสงขลาเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ เจ้ามณีแดงนะครับเนาะ ก็คือว่า โอ้ ก็หัวตะมาฮอดมื้อวานครับ ก็ขันแหน่บ่ขันแหน่ครับผม ก็เลยเอามาอาบแดดไว้เนาะครับเนาะ ครับตัวใหญ่ครับผม ว่าแม่นนกพิราบพู้นล่ะ ก็เลยเอาพ่นน้ำตากแดดไว้ซะก่อนครับ อ่าสิเล่นมังกรเงินซะก่อนครับพี่น้อง จั่งสิอันนี้นะครับเนาะ ตัวนี้สิเป็น โผนคู่ ก็มีนะครับเนาะ ขันโยนขึ้นกับคู่ ก็มีครับตัวนี้สิมีหลายรูปแบบเนาะครับเนาะ เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับ ขอบคุณครับ